สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้เรามาต่อในเรื่องหยุดคิด หยุดคิดเพราะพระเจ้ามีทางนะครับเมื่อวานนี้ ผมได้แบ่งปันไป3หัวข้อวันนี้จะต่ออีก2หัวข้อแต่ก่อนอื่นนั้นผมขออนุญาตทบทวนก่อนนะครับ ว่าในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้า เราต้องเข้มแข็งด้วยพระคุณที่มีอยู่ในพระเยซู ในฐานะที่เราเป็นคนที่พระเจ้าสร้างขึ้นมานั้นเราต้องคิดอยู่ตลอดเวลา คิดเพื่อแยกแยะสิ่งที่ดีออกจากสิ่งที่ไม่ดีคิดเพื่อที่หาทางรักษาหาทางหาวิธีการที่ดีที่สุดในการบำบัด คิดช่วยชีวิตคนอื่น แต่หลายครั้งบางคนนั้นคิดมากเกินไป คิดไปในทางที่ไม่ดีกลายเป็นภาระที่กดดันจิตใจครับเพราะว่าเขาคิดมากเกินไปเขาคิดไปเองเขาคิดเล็กคิดน้อย แล้วก็เขาคิดเสียดายคิดไปในทางที่ไม่เกิดผลเมื่อวานนี้ครับผมได้แบ่งปันไปแล้วนะครับว่า ให้เราหยุดคิดในทางที่ทำให้เราอ่อนแออ่อนแรงให้เราเริ่มคิดในทางที่เราเติบโตนะครับเพราะว่าในพระเจ้านั้นเรามีทางพระเจ้าเตรียมหนทางกับเราเสมอเพราะฉะนั้นอย่าคิดมากครับเพราะจะทำให้เหนื่อย นะครับจริงๆแล้วคนทำงานเนี่ยมีเรื่องคิดทุกวัน อาจจะผลงานไม่ดี หรืออาจจะทำงานแล้วไม่เกิดผล แล้วเราคิดมากเกินไป อย่าคิดมากเกินไปครับหันมาพูดกับตัวเองว่าพระเจ้าอยู่ในสถานการณ์ควบคุมสถานการณ์อยู่ครับ ประการที่2ครับก็คือว่าอย่าคิดไปเองครับเพราะการคิดไปเองนั้นจะทำให้เราเจ็บจะทำให้เราเสียสมาธิเสียความจดจ่อโทมัสคิดว่าพระเยซู จะไม่ฟื้นใช่ไหมครับจนกว่าจะได้เห็นบาดแผลพี่น้องครับถ้าใจเราคิดไปเอง นะครับเมื่อไหร่ก็ตามให้เมื่อใจเราคิดไปเองให้เราเปลี่ยนเป็นคำอธิษฐานครับ อธิษฐานว่าไงครับอธิษฐานว่าข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ไม่เข้าใจ แต่ขอเชื่อวางใจในแผนของพระองค์ เพราะอะไรครับเพราะว่าอิสยาห์บทที่55ข้อ8พระเจ้าตรัสว่าความคิดของเรามิใช่ความคิดของเจ้า เพราะความคิดของพระเจ้านั้นไม่ใช่ความคิดของเราทางของพระเจ้าก็ไม่ใช่ทางของเรา พระยาเวห์ตรัสดังนี้ฉะนั้นพี่น้องครับ หลายครั้งที่เราคิดว่าเราคิดไปเองพระเจ้าลืมเราพระเจ้าไม่สนใจเราแล้วจริงๆแล้วพระเจ้ากำลังจัดเตรียมสิ่งที่เรามองไม่เห็นสิ่งที่ดีกว่ารอเราอยู่ครับ ประการที่3ครับอย่าคิดเล็กคิดน้อยเพราะว่าการคิดเล็กคิดน้อยทำให้ใจคับแคบข้อเสียของการคิดเล็กคิดน้อยก็คือทำให้ใจคับแคบมองเห็นสิ่งที่ไม่ดี มองไม่เห็นสิ่งดีครับคนที่คิดเล็กคิดน้อยนั้นมักจะจับจ้องจุดบกพร่องคนอื่น แทนที่จะเกิดความชื่นบานก็กลายเป็นความขุ่นมัวแทน เสียพลังสมองครับ ทำให้ความสัมพันธ์แตกร้าว ทำให้ไม่เติบโตฝ่ายจิตวิญญาณถ้าเรายังติดกับการคิดเล็กคิดน้อยในใจ พระเจ้าก็ยากที่จะมอบหมายสิ่งใหญ่ให้กับเรานะครับวันนี้เราก็จะพูดถึงอีก2หัวข้อซึ่งไม่ยาวนักแต่พี่น้องครับก็สำคัญอยู่ ประการที่4ครับอย่าคิดเสียดาย เพราะจะทำให้เรายึดติดกับอดีต พระวจนะของพระเจ้านะครับพระธรรมฟิลิปปีบทที่3ข้อ13ถึง14โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าฉวยไว้ได้แล้วแต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วแล้วโน้มตัวไปยังสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าและข้าพเจ้าบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยเพื่อจะได้รับรางวัลคือการทรงเรียกแห่งเบื้องบนซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับอาจารย์เปาโลท่านอัครทูต ท่านไม่ถือว่าท่านฉวยไว้ได้แล้วแต่ท่านทำอย่างหนึ่งคือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วผมเคยอธิบายนะครับว่าลืมนั้นไม่ได้หมายความว่าเป็นอัลไซเมอร์ลืมเสียทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแต่ลืมนี้หมายความว่าจะไม่ให้สิ่งลบๆในอดีตที่เกิดขึ้น ที่เราจะไปยึดติดกับมันแล้วทำให้เราไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ อาจารย์เปาโลเขียนว่าข้าพเจ้ายังไม่ถือว่าตนได้รับสิ่งนั้นแล้วแต่ข้าพเจ้าลืมสิ่งอยู่ข้างหลังและมุ่งหน้าต่อไป บางครั้งนะครับเราคิดเสียดาย เสียดายสิ่งที่เสียไปเสียดายเวลาบ้างเสียดายโอกาสบ้าง นะครับแล้วก็จมอยู่กับจุดตรงนั้นเองซึ่งเป็นปมครับ ปมนั้นเองนั้นบางครั้งก็เป็นความขมขื่นปมตรงนั้นก็ทำให้เราไม่สามารถก้าวหน้าต่อไปได้ท่านอาจารย์ทูตเปาโลบอกว่าอย่าไปหลงอยู่กับปมนั้นครับอย่าไปให้ความขมขื่นความเจ็บปวดในอดีตนั้นทำให้เราไปต่อไม่ได้เพราะนั้นเราต้องไม่คิด นะครับไม่คิดเสียดาย ไม่คิด ลักษณะที่เป็นลบกับอดีตของเราเพราะว่ามันจะทำให้เรายึดติดกับอดีต อดีตที่ไม่ดีนะครับและในเวลาเดียวกันอดีตที่ดีก็เช่นเดียวกันครับบางครั้งเราคิดเสียดายว่าเนี่ยสมัยก่อนนะเราควรจะต้องเป็นอย่างนี้นะเราก็ไม่สามารถเป็นได้พี่น้องครับสมัยก่อนนะเราเคยทำอย่างนี้รุ่งเรืองมากเลยนะตอนนี้พี่น้องครับเราไม่สามารถทำได้อีกแล้วเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า สิ่งต่างๆที่เคยดี เคยมีประโยชน์เป็นวิธีการที่สุดยอดในอดีตอาจจะไม่ใช่เป็นของอนาคตแล้ว พี่น้องครับอย่าไปคิดเสียดายสิ่งที่เสียไปอย่าไปคิดเสียดายเวลาหรือโอกาสแม้กระทั่งชีวิตคนที่เราช่วยไม่ได้แต่พระเจ้าสอนให้เรามุ่งหน้าต่อไปในพระคุณของพระเจ้าครับเพราะว่าพระองค์มีสิ่งใหม่สำหรับเราเสมอ เรามาดูชีวิตของดาวิดนะครับดาวิดสูญเสียลูกชายเพราะความผิดของตัวเองเขาร้องไห้จนลูกตาย แต่เมื่อเขารู้ว่าไม่อาจย้อนอดีตได้ เขาก็ลุกขึ้นชำระตัวและนมัสการพระเจ้าครับนั่นที่ท่าทีของคนที่เลิกคิดเสียดายแล้วเดินต่อในพระคุณ เป็นท่าทีของคนที่ไม่ยอมปล่อยให้ปมอะไรก็แล้วแต่ในอดีตนั้นส่งผลทางลบกับชีวิตของตัวเองในอนาคตเดินต่อในพระคุณครับผู้ใดเอามือจับคันไถแล้วหันกลับผู้นั้นก็ไม่สมควรอาณาจักรของพระเจ้า เพราะฉะนั้นอย่าคิดเสียดายในสิ่งที่ผ่านไปแล้ว อย่ายึดติดกับความสำเร็จเดิมๆครับ เสียดายสิ่งที่เสียไปเสียดายความสัมพันธ์ หรือแม้แต่เสียดายความสบายที่ต้องละทิ้ง แต่ทุกครั้งที่เราวางสิ่งใดเพื่อพระเจ้า พระองค์ไม่เคยทำให้เราผิดหวังครับ อย่าคิดหรือหยุดคิดเสียดายในสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะครับพี่น้อง ผมเตือนอีกครั้งหนึ่ง อย่าคิดในสิ่งที่เราล้มเหลว ที่ผ่านมาแล้วอย่าคิดถึงความสำเร็จเดิมๆเสียดายสิ่งที่เสียไปเสียดายความสัมพันธ์เสียดายความสบายที่ต้องละทิ้ง แต่ทุกครั้งให้เรา วางใจในพระเจ้าครับ การที่วางสิ่งใดเพื่อพระเจ้า เราไม่เคยเสียดายเลย และพระองค์จะไม่ทำให้เรานั้นขาด ความหวังใจในอนาคต ขาดบำเหน็จในอนาคตครับ สิ่งใดที่เราเสียไปเพื่อพระเจ้าพระเจ้าจะส่งคืนกลับในรูปแบบที่ดีกว่าเสมอ ทำให้ผมคิดถึงพระคัมภีร์ตอนหนึ่งที่พระเยซูบอกว่าถ้าใครจะตามพระเยซูไปนั้นต้องสละอะไรครับ สละครอบครัวสละบ้านเรือนสละญาติพี่น้องหรือแม้แต่สามีภรรยาเพราะอะไรครับเพราะว่าการเสียดายนั้นก็คือการเรียงลำดับความสำคัญที่ผิดพลาดไป พี่น้องครับถ้าเราคิดเสียดายแสดงว่าเราไม่ได้มองพระเจ้ามาเป็นที่หนึ่งครับ ประการสุดท้ายครับประการที่5อย่าคิดยอมแพ้ เพราะพระเจ้ากำลังทำงานของพระองค์อยู่ ในพระธรรมสดุดีบทที่13ข้อ1ข้อ2ครับ ข้าแต่พระยาเวห์อีกนานเท่าใด พระองค์จะทรงลืมข้าพระองค์เป็นนิจหรือ พระองค์จะทรงซ่อนพระพักตร์จากข้าพระองค์นานเท่าใด ข้าพระองค์จะต้องตรึกตรองในจิตใจและมีความทุกข์โศกในใจตลอดวันนานเท่าใด ศัตรูข้าพระองค์จะอยู่เหนือข้าพระองค์นานเท่าใด พี่น้องครับดาวิดเองนั้นก็เคยคิดว่าพระเจ้าเงียบนะครับ พระเจ้าอยู่ที่ไหนเวลายามวิกฤตเช่นนี้พระเจ้าอยู่ที่ไหนเวลาฉันเจ็บปวดเวลาฉันถูกข่มเหงเวลาเกิดความอยุติธรรมเกิดขึ้นไม่แฟร์เกิดขึ้นพี่น้องครับพระเจ้าอยู่ที่ไหนพระเจ้ามีจริงหรือเปล่านี่ความคิดที่ ค่อยๆคิดไปเรื่อยๆแล้วก็ในที่สุดเขาจะยอมแพ้ครับ เขาจะเลิกเชื่อพระเจ้า อย่างนั้นหรือเปล่าครับพี่น้อง ไม่ใช่ครับ ในความเงียบ ที่พระเจ้าอาจจะยังไม่ตอบ ในความเงียบที่พระเจ้าต้องการให้เรารอคอยนั้น พระองค์กำลังจัดเรียงชีวิตใหม่ให้ตรงกับพระประสงค์ของพระองค์พระองค์กำลังให้เราจัดเรียงลำดับความสำคัญก่อนหลังใหม่ ให้ตรงกับพระประสงค์ของพระองค์ เมื่อพระเจ้าทรงเงียบไม่ใช่เพราะลืมเราหรือพระเจ้าไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วหรือพระเจ้าไม่มีจริงพี่น้องครับ แต่เพราะพระองค์กำลังทำบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าความเข้าใจของเราตอนนี้ครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องถ้าเรามองดูพระเยซูนะครับ แม้พระเยซูจะเผชิญกับไม้กางเขนพระองค์ยังตั้งใจให้พระนามของพระเจ้าได้รับเกียรติ ใช่ไหมครับ เราก็เช่นเดียวกันครับพี่น้อง แม้ว่าเราจะเดินแบกไม้กางเขนอยู่ แม้ชีวิตของเราจะเหนื่อยล้าแต่ในทุกๆสถานการณ์นั้นเราสามารถที่จะทำให้พระเจ้าของเราได้รับเกียรติได้ ในทุกสถานการณ์นั้นอย่าคิดยอมแพ้ครับเพราะว่าเรารู้ว่าพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ ในวันที่เรารู้สึกหมดแรงอย่าคิดยอมแพ้ครับ เพราะว่าในความอ่อนแอของเราพระคุณของพระเจ้าจะกลับทำให้เรามีฤทธิ์เดชมากยิ่งขึ้น พระคุณของพระเจ้ากลับทำให้เรามีฤทธิ์เดชมากยิ่งขึ้น พี่น้องครับความอ่อนแอมีที่ไหน ฤทธานุภาพของเราก็ปรากฏเต็มขนาดที่นั่นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ให้เราอวดความอ่อนแอของเราให้เราอวดบรรดาความอ่อนแอของเราเหมือนกับที่อัครทูตเปาโลท่านได้อวดความอ่อนแอของข้าพเจ้ามากขึ้นด้วยความยินดีอย่างยิ่ง พี่น้องครับ เราต้องถ่อมใจลงสารภาพถึงความอ่อนแอของเรา สารภาพว่าเราช่วยตัวเองไม่ได้ครับ และพึ่งพาพระเจ้า ในวันที่เรารู้สึกหมดแรงอย่าคิดยอมแพ้อย่าคิดล้มเลิกนะครับอย่าทิ้งพระเจ้านะครับ เมื่อพระเจ้าดูเหมือนจะเงียบอย่าคิดว่าพระองค์หายไปแล้ว แต่ให้เราคิดว่าพระองค์กำลังทำงานในส่วนที่เรายังมองไม่เห็น ทุกครั้งที่เจอกับความยากลำบากนั้นเราจะสรรเสริญพระเจ้าเราจะยกย่องพระเจ้าเราจะไม่ท้อไม่บ่น แม้ว่าเราจะหมดแรงแต่เราไม่เคยคิดยอมแพ้เพราะฉะนั้น โดยสิ่งนี้เองพระเจ้าจะทรงสร้างเราให้เติบโตและเข้มแข็งขึ้น พี่น้องครับสรุปครับ มี5ประการที่เราไม่ควรคิดหรือหยุดคิดครับ1คือหยุดคิดมาก2คือหยุดคิดไปเอง3คือหยุดคิดเล็กคิดน้อย4คือหยุด คิดเสียดาย5คือหยุดที่จะคิดว่าฉันจะยอมแพ้ฉันจะล้มเลิก แต่จงคิดถึงพระเจ้าครับพระเจ้าผู้ทรงสามารถทำสิ่งใหญ่กว่าความคิดของเราเสมอ พระเจ้าผู้ทรงสามารถทำทุกสิ่งได้มากกว่า ยิ่งกว่าที่เราทูลขอหรือคิดได้ พี่น้องครับเอเฟซัสบทที่3ข้อ20นะครับ ขอพระเกียรติมีแด่พระองค์ผู้ทรงสามารถทำทุกสิ่งได้มากยิ่งกว่า ที่เราทูลขอหรือคิด โดยฤทธานุภาพที่ทำกิจภายในเรา เพราะฉะนั้นหยุดคิดครับเพราะในพระเจ้ามีทางครับ หยุดคิดมากหยุดคิดเล็กคิดน้อยหยุดคิดไปเองหยุดคิดเสียดายหยุดคิดยอมแพ้เพราะในพระเจ้ามีทางครับอย่าปล่อยให้ความคิด ทางลบบั่นทอนหัวใจของเราทำลายขโมยสันติสุขความชื่นบานของเราไป แต่ขอให้พระเจ้ากำหนดทิศทางของความคิดของเราครับ และเราจะพบว่าความสงบสันติสุขของพระเจ้ามีจริงในทุกๆสถานการณ์ อย่าคิดมากจนลืมอธิษฐานนะครับอย่าคิดไปเองจนลืมวางใจพระเจ้านะครับอย่าคิดเล็กคิดน้อยจนพลาดสิ่งใหญ่ อย่าคิดเสียดายจนพลาดสิ่งใหม่และอย่าคิดว่าพระเจ้าทรงลืมเราไปแล้ว เพราะพระองค์ไม่เคยลืมเราเลยขอพระเจ้าอำนวยพระพรให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ ที่ชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์ได้ถวายเกียรติพระองค์ ด้วยการที่ พระองค์เองนั้นคิดตามพระทัยของพระองค์ คิดเพื่อถวายเกียรติพระเจ้า คิดเพื่อแผ่นดินของพระองค์จะสำเร็จ คิดเพื่อภารกิจของพระองค์ ที่จะ ขึ้นไปบนไม้กางเขนไถ่บาปเรานั้นสำเร็จแล้วข้าแต่พระเจ้าขอทรงช่วยข้าพงหลาย ในการที่เราจะคิดตลอดเวลาในแง่บวกและจะไม่คิดในแง่ลบขอพระเจ้าทรงโปรดได้รับเกียรติจากชีวิตของเรา กราบทูลมอบพี่น้องให้อยู่ในพระคุณความรักของพระองค์ตลอดไปในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอำนวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านสวัสดีครับ
หนึ่งชีวิต ที่พระเจ้าให้มา เราคงไม่รู้ว่า มีเวลาที่เหลือเท่าไหร วันนี้ ทั้งร่างกายจิตใจ ฉันมอบทั้งหมดไว้ ให้กับ พระองค์ แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาวทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัย เพื่อจะรับรางวัลของเรา บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา